ไอศครีมกะทิสด
ว่าไปอีก
อยู่หน้า
แซ่บกว่ากันค่ะ
หน้าวัดศรีสะอาดนี่แหละพี่น้อง
แซ่บกว่าใส่บักพร้าว
ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อน
จ้ะ
แก้วละ30 บาท แก้วละ30 บาท ที่สำคัญคือให้ปรุงเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาท่าขนาด ใส่กันพวงสียับออกกันปรุงจังไดแหน่ มีเครื่องปรุงอหยังแหน่
เยอะก็มี
อธิบายให้ฟังแหน่
มีนมจืด
คาร์เนชั่นค่ะ
มีนมจืด
อันนี้
ลูกชีส
ลูกชีส
มะพร้าวอ่อน วุ้นมะพร้าวค่ะ
วุ้นมะพร้าว
ก็มี
ถั่วลิสงคั่ว
ไอ
เขาเอิ้นหยังเนี่ย
เจ็ดสีมะนี่เจ็ดแสง
เกล็ดสีมันนี่เกล็ดแสงนั่นสำหรับเด็กน้อยเนาะ ผู้เฒ่าคือสิบ่มักดอกที่
ผู้เฒ่าก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ
แล้วก็ถั่วแม่นบ่นี่
ยังไม่ได้
ถั่ว
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่วค่ะ ถั่วลิสง
แล้วก็จะมีไอช็อกโกแลตนม
ช็อกโกแลต
เป็นตะ
อยากจะได้ไหนปรุงเสร็จแล้วมาดูซิพวง
หน้าสวยไหม
อันนี้ใส่ติล่ะนี่
ตัวนี้เด็
ช็อกโกแลตน้ำกับ
โกโก้
ไม่เอาดอกมันขม
เอาปรุง
30 บาทจะเป็นคุ้มคักพี่น้อง นี่เด้ออยู่หน้าวัด
เอา
ศรีสะอาดนี่เด้อ มาอุดหนุนมา แม่ค้าก็สวยสวย
เอานี่เอานี่
แต่งให้สีสันก่อน
สีสัน
มาค่ะ ถ่ายมาค่ะ ช็อกโกแลต เพิ่มด้วยช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ ช็อกโกแลตตรงนี้พี่น้อง 30 บาท
นี่ก็แม่นอันเดียวกันบ่
ปรุงแล้วแต่สิใส่เลยบาด แล้วแต่สิอยากเอา มักหยังก็ใส่ไปจ้ะ มะพร้าวสดๆ จากบ้านเฮาบ่หึ
แม่นค่ะ ข้าวบ้านเฮา
พร้าวบ้านเฮาเลย นี่แม่ค้าพี่น้อง
น้ำหอมร้อยเอ็ด
พี่บ่เอาเลย พี่สิแต่งเอาเอง
แม่น
ฝากติดตามเด้อแม่ค้าเด้อ ช่องยูทูบ
เจ้าแต่งเจ้าก็เอาไปโลดจังซั่น จังซั่น ข้อยบ่เอาดอก โว้ย บ่เลย ข้อยบ่เป็นเด็กน้อย
โฆษณาให้เพิ่นพร้อม
จ้ะ
บ่ใส่เด้
ผู้ใดกายไปกายมาทางนี้ก็
อยู่วัดศรี
เอาเด้อ
อยู่วัด
อันปิดเด้อผู้แต่งสุดท้าย
วัดอีหยังคะ
วัด
เล็กน้อย
วัดศรีสะอาด
วัดศรีสะอาดนะคะ
บ่แม่นคนบ้านนี่บ่
<laughs> อยู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ้านถัดไปนะจ๊ะ
อ๋อ บ่แม่นบ้านนี่
แม่นค่ะ บ่แม่นบ้านนี้โดยกำเนิดนะคะ แม่นค่ะ
เจ้าอยู่บ้านหานบ่ค่ะ
บ่ค่ะ อยู่บ้านท่าสะอาด ทางขึ้นเจดีย์ผาย้อย
แม่ค้าไปได้สูตรมาจากไสนี่
อันนี้เป็นสูตรของ
เอาไม่ย้อน
ของน้องนะคะ
เคยไปขายหม่องอื่นอยู่บ่ คือขายแต่อยู่นี่
จะมีค่ะ ไปขายบนบั้งไฟนะคะ
อย่าฟ้าวไปเด้อ พวง เดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยว ดาว
จะไปฟ้าวไปส่งแพ็คปานนั้น
มา
โอ้ย
เอามาถือถ่ายรูปสักก่อน ย่างไปไวแท้วะ นี่ ยืนเข้าแถวนี่ ถ่ายรูปสักก่อนเร็ว
ไม่ยังว่า
ได้จักถ้วยแล้วไทเฮา
ได้จักอันแล้วคะ
สิเฮ็ด
สามแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดหน้าปกอะนะ
สวยเลย
สิ โฆษณาให้เพิ่นก่อน
เพิ่นอร่อยม
เดี๋ยวยังเสีย เอาซ้ำนี่ซะก่อนมา มาอันมาหน่อยมาถือหน่อย
จ้ะ
เดี๋ยวหันหน้ามาย้อนหันหน้ามาซะก่อนย้อนถืออย่าผู้กินนี่มาสัก งับมาชิดๆกัน ให้เห็นไอศครีมนี่น้ำ
จะโยกขึ้นปานนั้นหลายคน
เออยกขึ้น
หัวแถว
พ่อเห็นเออ
จับมือเดียวชิวๆเป็นตาอร่อยอร่อย
หนึ่งสอง เห็นหน้าสวยๆหนึ่งสอง เห็นแม่ค้าน้ำจังน้อยเนาะหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะสวย ป้าสวยเอาปรุงบ้านนี่
ปรุงแล้ว
สารวัตรปรุงสารวัตร มีแต่ผู้ตำแหน่งใหญ่ๆนี่กับท่านผู้ซอยได้นี่กำลังสิซอยอยู่นี่เนาะ อ่ะ
นี่ก็ต้องการ
เอาปรุงบัตรไปนั่งเด้อไปนั่งกินทั้งคุณเด้อสบายสบาย
วุ่นบักข้าว
จ้าจ้า เดี๋ยวจ่ายเงินแม่ค้าก่อน มื้อนี้ยายลีสิเลี้ยง จ้า
เดี๋ยวแถมน้ำมะพร้าวเป็นแก้วนึง
จ้า
แถวหน้า
แถมให้เพิ่นให้
คุณนาย
เพิ่นเด้อ
คุณนายนายกหมู่ข่อยได้เด้อ
เป็นหูบสวกะอยากกินน้ำกินหยังส่วนมาก
เออก็ใจดีเถอะแม่ค้าแม่ค้าแถม
ต้องเอาใจเพิ่นจะน้อยเที่ยวหน้าเพิ่นจะได้มาแวะ
จ้าเดี๋ยวสิพาทีมงานมาอีก
ใจดีเด้อค่ะคุณนายนายกหมู่ข่อย
เลี้ยงตลอด
ใจดีก็
คนเลี้ยงตลอดเลยจ้า
น้องก็ฮัก
ฮักตัว
ซันเดย์
ไปทางไหนอยากไปแต่ละอันส่วนแต่คนพาไป
ซันเดย์ เดี๋ยวสิปรุงพี่น้อง
เดินจ้าเดิน
เดี๋ยวสิปรุงพี่น้อง ว่าใส่อีหยังหลายดอก เพราะว่า ผู้เฒ่าเนาะมันบ่ค่อยใส่เครื่องปรุงหลายปานใดก็ใส่ตั้งแต่บักทั่วนี่
ใส่หยังแน่
ใส่
ทีนี้ลูกจากเอาเนี่ยนั่น นั่นลูกจาก
เอ้ยลูกจากเอาอยู่ แล้วเราบอกย้อนเจ้า
บ่ปากข้าทายลูก
เออ
มาแม่ค่ะ
นางพ่วงเจ้าก็ยกไก่เถอะนางพ่วง
แม่ค่ะ
เอากันในก็มีบางช่วงต้องเห็นคนเป็นตูตูแบบ
แม่ค่ะได้ให้โปรโมทร้านให้เรา
อืม
มาพ่อไป
ใส่อันนี้
วุ้นมะพร้าวค่ะวุ้นมะพร้าวอร่อยมากหอม
บ่ปิดอันนี้เพิ่นปิดโอ้
เดี๋ยวหนูจะปิด
สอนเฮาเนาะ
จ้า
แม่นสอนเฮาฮู้สอนเพิ่น
ของ จ้า
สอนเฮาบ่
จ้าเดี๋ยว
มาเอากล้องให้แม่ค้ามันได้ให้ยาย น้ำกัน